ไม่ต้องใช้หรอกเลนส์เปลี่ยนสีมันเกินความจำเป็นเอาแค่เลนส์ใสๆก็พอแต่ละวันก็ไม่ค่อยได้ออกเจอแดดแล้วคุณรู้หรือไม่ว่าแสงแดด UV ความจ้าของแสงทุกอย่างเหล่านี้คือสาเหตุหลักของการเกิดโรคตาเลนส์เปลี่ยนสีที่คุณว่าเกินความจำเป็นวันนี้มันจะสามารถกรอง UV ลดความจ้าของแสงและแก้อาการปัญหาสายตาที่คุณเป็นได้แล้วคุณรู้หรือไม่ว่าวันนี้คุณคิดว่าเลนส์เปลี่ยนสีคือสิ่งที่เกินความจำเป็นแล้ววันหน้าถ้าคุณเป็นโรคต้อเป็นโรคตาอย่างอื่นขึ้นมาสิ่งเหล่านั้นคือสิ่งที่จำเป็นกับตาคุณใช่หรือไม่ การใช้เลนส์เปลี่ยนสีไม่จำเป็นว่าเราจะต้องเจอแดดตลอดไม่จำเป็นว่าเราต้องทำงานกลางแดดหรือออกเจอแดดหรือไม่ออกเจอแดดการใช้เลนส์เปลี่ยนสีใช้เพื่อ safety และดูแลเรื่องของการมองเห็นของเราเรื่องของตาของเราเพื่อให้อายุเราเยอะขึ้นแล้วเราไม่เสี่ยงต่อการเป็นโรคต้อได้ไม่ว่าจะเป็นต้อเนื้อต้อกระจกต้อลมทุกอย่างขึ้นอยู่กับแสงแดดและ UV ทั้งหมดเลยการใส่แว่นตลอดก็เช่นกันสามารถที่จะป้องกันและดูแลทนุถนอมเลนส์แก้วตาเราให้มองได้ชัดและได้นานที่สุดเพราะฉะนั้นการใช้ไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องมีปัญหาเรื่องของการมองเห็นเรื่องของอาการแพ้แสงการใช้เลนส์เปลี่ยนสีที่หลายคนใช้เพื่อดูแลและแก้ปัญหาและรักษาการมองเห็นให้ได้ยาวนานที่สุดเมื่ออายุเยอะขึ้นการมองเห็นที่ชัดเจนอายุมากขึ้นการอ่านหนังสือที่ชัดเจนอายุมากขึ้นอาการแสบตาน้ำตาไหลไม่มีนี่แหละครับคือสิ่งประเสริฐที่สุดและนี่แหละคือสิ่งสำคัญที่คนที่ใช้เลนส์เปลี่ยนสีเขาถึงเลือกใช้เลนส์เปลี่ยนสีตลอดนั่นเองใครที่มีปัญหาเรื่องของอาการแสบตาเจอแดดน้ำตาไหลขยี้ตาบ่อยตาพร่ามัวเข้ามาตรวจเช็คสายตาที่หมอแว่นตาสาขาเทียนดัดได้นะครับทุกปัญหาสายตาที่คุณเป็นยินดีให้คำปรึกษาฟรีร้านเปิดทุกวัน 8:30 ถึงทุ่มครึ่งหมอแว่นตาสาขาเทียนดัดอยู่ตรงข้ามสถานีอนามัยบ้านใหม่แล้วเจอกันที่หมอแว่นตาสาขาเทียนดัดครับ